สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านเข้ามาดูในเรื่องของมาชมบรรยากาศในเรื่องของการตัดทุเรียนของแปลงนี้นะคะ เราได้ตัดกันแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 16 เมษายนนำพาทุกท่านเข้ามาเที่ยวค่ะนะคะ ตามมาดูค่ะ แล้วก็มาดูบรรยากาศการตัดทุเรียนกันนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศในเรื่องของการตัดทุเรียน วันนี้เขาก็จะเข้ามาตัดที่ 10 มีด แต่ว่ายังตัดลงไม่หมดนะคะ ก็ตัดโดยที่ลงไปก่อนและอีกสักประมาณ 1 อาทิตย์ก็จะมาตัดเพิ่มนะคะ ให้ดู บรรยากาศในเรื่องของการขนทุเรียนในเรื่องของการตัดทุเรียนกันค่ะ นี่เลยค่ะ ให้ดูรอบๆกันก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีการตัดทุเรียนก็คือระหว่างคนตัดแล้วก็คนรับที่อยู่ข้างล่างค่ะ แปลงนี้เราก็คาดไว้ว่าน่าจะได้สัก 30 ตันได้ค่ะนะคะ ในส่วนของแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านดูบรรยากาศไปรอบๆก่อนค่ะ ดูวันนี้เขาก็จะมาตัดกันทั้งหมดประมาณ 10 มีดได้ค่ะ ดูทั่วๆนะคะ นั่นเลยค่ะ ค่ะนี่ก็คือจะเป็นเก็บภาพบรรยากาศของการตัดทุเรียนนะคะ สวนเสียนะคะก็เก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านก็จะให้ดูถึงภาพแล้วก็บรรยากาศค่ะ โดยการ ตัดทุเรียนของเขานั้นนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะก็จะให้ดูนะคะวันนี้ก็ถือว่าเข้ามาตัดก็จะประมาณที่10มีด คาดว่าวันนี้ตัดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ20ตันค่ะ นะคะแล้วก็เห็นพูดไว้ว่าประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็จะกลับมาเก็บอีกรอบหนึ่งนะคะที่ยังสียังไม่ได้นะคะอันนี้เราเหมากันไว้ค่ะคว่ำหนามกันนะคะ เนี่ยค่ะส่วนที่เหลือบนต้นก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะนี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศของการตัดทุเรียนแปลงนี้กันนั่นเอง นี่เลยค่ะก็จะประมาณนี้ก็ถือว่าลูกโตกำลังได้น้ำหนักเลยค่ะก็ประมาณ 4-5 โลได้เฉลี่ยประมาณนั้นนะคะ ก็จะมี ประมาณสัก2โล3โลจะน้อยส่วนใหญ่จะ 4-5 โลถึง6โลได้ค่ะ นะคะก็จะประมาณนี้อันนี้ตัดลงมาแล้วนะคะแล้วก็ส่วนที่เหลืออยู่บนนี้ บนต้นนี้ก็จะประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่งจะเข้ามาตัดค่ะที่เหลือนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่เลยเก็บบรรยากาศการตัดทุเรียนมาฝากให้ทุกท่านดูค่ะ นั่นเลยค่ะนะคะเราก็จะมีรถมี คนคอยเก็บประมาณนี้นะคะแปลงนี้เราคาดว่าน่าจะได้สัก30ตัน30กว่าๆนะคะ วันนี้น่าจะตัดลงที่สักประมาณ20ตันได้ค่ะ นะคะ นี่ค่ะในส่วนที่ตัดแล้วลงมาแล้วนะคะแล้วก็ยังมีส่วนที่เหลืออยู่บนต้น นะคะอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ถึงจะเข้ามาตัด นี่ค่ะก็จะประมาณนี้เลย นะคะ ก็ถือว่าวันนี้นะคะราคาก็เอาได้แล้วก็น้ำหนักถือว่าเป็นการได้น้ำหนักดีเลยทีเดียวค่ะนะคะในส่วนของแปลงนี้นะคะก็เฉลี่ยที่3โลขึ้นนะคะตั้งแต่3โลขึ้นไปค่ะ นี่เลย ประมาณนี้นะคะก็เก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านค่ะแล้วชั่งแล้วยังไงก็ เรามาดูกันค่ะติดตามกันนะคะลงมาหลังจากที่ตัดลงมาจากต้นแล้วเราก็จะมีรถนะคะเก็บกันก็ประมาณนี้คนตัดก็ตัดไปนะคะคนเก็บตามหลังก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นะคะ นี่เลย นะคะก็จะประมาณนี้นะคะในเรื่องของการตัดทุเรียนกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูกองทุเรียนกันนะคะ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่
อะไรเนี่ยอะไรกันอะไร
ตอนนี้แหละคะ หนูว่าเกือบจะมัน10กว่าแล้วอะน่าจะ10กว่าตันแล้วนะคะแต่ว่ายังขนไม่หมดยังอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เราตัดแล้วเราเอาลงมาที่ลง นี่เจ้าของนั่งเฝ้าสังเกตการอยู่นี่ คุณป้าหมวยของเรานั่นเอง
กินไหมจ้าตาสมจิตซื้อมาให้กินจ้าม่วงหิมพานต์จ้า
นี่เห็นไหม เจ้าของใจดี นะคะเนี่ยค่ะพอเราเอาลงมา กองไว้ก่อนนะก่อนที่จะชั่งนะคะขนหรือเคลื่อนย้ายจากต้นที่ลงจากต้นกันเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีพนักงานเจ๊สร้อยสวยๆเอาโบกไม้โบกมือกันหน่อย นะคะเนี่ยค่ะ
บอกมือ FC หน่อยจ้า
นะคะอันนี้ก็น่าจะเกือบจะ20ตันได้นะคะถ้าเราขนมาหมดอันนี้ก็ในกองนี้น่าจะ10กว่าตันได้ค่ะแต่ว่าก็ยังเหลือที่อยู่ในสวนอีกที่ยังขนลำเลียงเรายังลำเลียงกันยังไม่เสร็จนะคะ
โบกหน่อยโบกหน่อย
เอาได้อยู่ นี่ค่ะผู้สังเกตการณ์โน่นเสียนั่งอยู่ใต้ ต้นทุเรียนนะคะเจ้าของ นะผู้สังเกตการณ์
ได้ถูกลอตเตอรี่อ่ะ6 ใบอยู่เนี่ย
ค่ะ เนี่ยค่ะก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนี่เราขนมาก็ เกินครึ่งแล้วค่ะ อีกถ้ารวมๆในวันนี้เราคาดว่าเราน่าจะตัดลงไปสักประมาณ20ตันได้ค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเรามาดูช่วงของการลำเลียงขึ้นรถนะคะโน่นค่ะเท่าแก่นี้นั่งโบกไม้โบกมือหน่อยเจ้าของสวนนะคะ เนี่ยค่ะคุณป้าหมวยนะคะ นี่ค่ะก็ตัดลงมาก็ถือว่าสวยนะคะน้ำหนักดีก็ถือว่าเอาได้เลยนะคะรูปทรงก็สวยอยู่ค่ะนะคะแต่วันนี้เราตัดแบบคว่ำนะคะเราไม่ได้ตัด AB
สวยลูกเราสวย
ค่ะ
ของไอ้อินนี่ลูก
นี่ค่ะพอ ลงจากต้นกันนะคะตอนนี้คนงานเขาก็กำลังตัดขั้วแล้วก็รอรถมาลำเลียงออกนะคะก็เท่าที่มองด้วยสายตาตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบจะ20ตันได้ค่ะในการตัดมีดแรกนะคะของแปลงนี้ของเสียเขานะคะตอนนี้เราตัดก็กำลังคนงานเขาที่หลังจากตัดลงมาจากลูกแล้วก็ มาตัดเตรียมเพื่อรอที่จะลำเลียงขึ้นรถกันค่ะ ก็วันนี้นะคะจิตถ่ายทำให้ทุกท่านมาดูนะในเรื่องของบรรยากาศในเรื่องของการตัดทุเรียนกันในวันที่16เมษายนนี้ค่ะ นี่ค่ะก็ถือว่าสวยนะคะ วันนี้เราตัดแบบคว่ำหนามค่ะก็ถือว่า พอดีเลยนะคะในส่วนของ 4-5 โลแล้วก็6โลได้แล้วก็ ถือว่าน้ำหนักดีนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้เนี่ยลุ้นเบอร์ลุ้นเลยนะ ลุ้นเต้จะมือมาน้องเลยเต้าแน่นอน
นี่ค่ะ นะคะกำลังวุ่นวายกันเลยนะคะในเรื่องในส่วนของการตัดทุเรียน เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนเขาขึ้นรถกันนะคะ นี่นายหัวหน้าใหญ่ใช่ไหมใน ลุงเปลี่ยนนะคะเนี่ย ในการดูคุมดูผลงานใช่ไหมคะลุงเปลี่ยนนี่ค่ะผู้ดูแลสวนของเสียเขา นะเดี๋ยวเรามาดูรูปกันค่ะ นี่ค่ะในส่วนก็ถือว่ากองโตลูกก็สวยอยู่นะคะ โดยรวม ค่ะ ก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ แต่ว่าวันนี้เรายังตัดกันไม่หมดนะคะก็ตัดไปส่วนหนึ่งก็ถือว่าตัดไปครึ่งหนึ่งเกือบ เกินครึ่งนิดหน่อยนะคะ ก็ ไหนดูใกล้ๆสิ เก็บบรรยากาศการตัดทุเรียนสวนเสียเข้ามาฝากทุกท่านนะคะสวนใครเป็นยังไงบ้างวันนี้ตัดราคากันเท่าไหร่เก็บภาพแล้วก็บรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ดูค่ะ แปลงนี้วันนี้ก็น่าคันที่หนึ่งจะเต็มแล้ว